เมื่อโกรธปุ๊บหนึ่งสองแล้วก็ยิ้มขึ้นมาเลย เคยเห็นคนโกรธแล้วยิ้มไหมถ้าโกรธแล้วยิ้มนี่แปลว่าไม่ได้โกรธจริง ทุกครั้งที่เรามีความสงบเนี่ยเราจะมีปัญญา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง crispr นะครับและท่านสามารถสนับสนุนช่องของเราได้ที่การกดสมัครสมาชิกด้านล่าง และเราจะมีอะไรดีๆให้สมาชิกทุกท่านครับ
Life is about the winning game ถ้าชีวิตคือการเอาชนะ คนที่เราควรเอาชนะมากที่สุดคือตัวเราเอง ชนะตัวตน ชนะความคิด ชนะการยึดติดอะไรเดิมๆ อนาคตไม่ใช่แค่อุดมคติ เราต้องวางแผน เราต้องควบคุมให้มันเป็นไปในทิศทางที่เราอยากให้เป็น นี่สิถึงจะเรียกว่าการพัฒนาตัวเอง มาเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับเราครับ The crispr the betterment of self-creations. สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน สวัสดีชาว Crispr Transformation Academy นะครับ วันนี้หัวข้อเราจะรู้จักวิธีการจัดการสภาวะอารมณ์ตามสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ จริงๆ คุณรู้ไหมถ้าเกิดคุณอยากจะควบคุม ควบคุมอนาคตนะ หรือว่าควบคุมชีวิตได้จริงๆนะครับ รวมถึงเรื่องบุญกรรมต่างๆที่ส่งผลอะไรเงี้ยนะฮะ เรื่องหนึ่งคือคุณต้องมีสตินะ เราก็คงจะได้ฟังเรื่องสติมากันเยอะแล้ว มันจะเป็นอะไรที่มันกำลังจะเข้าไปกำหนดตัวสภาวะอารมณ์และความรู้สึก ซึ่งสภาวะอารมณ์และความรู้สึกเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันหนึ่งเนี่ยที่บอกอ่ะอย่างบอกว่าวันหนึ่งมี สองหมื่น ความคิด วันหนึ่งมี เจ็ดหมื่น ความคิด แต่คุณรู้ไหมวันหนึ่งคุณมีความมีกี่ความรู้สึก มีกี่อารมณ์ และอารมณ์มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อยขนาดไหน มันมีการสวิงไหมหรือมัน stable ในคนที่เขารู้จักการใช้สภาวะอารมณ์นะครับ จากการกับกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขามีการฝึกทางด้านอารมณ์มา คนที่ฝึกทางด้านอารมณ์มาดีๆเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นเรื่องของอะไรครับ เรื่องของ อี คิว อี คิว เนี่ยเอ่อมันแปลว่าอะไรรู้ไหม อี คิว มันแปลว่าความฉลาดทางด้านอารมณ์ถูกไหมถ้าภาษาไทยเนาะหรือว่าการจัดการทางด้านอารมณ์หรืออะไรก็ตาม บางคนบอกว่าถ้าเกิดเราอยากจะเป็นคนฉลาดเราต้องพัฒนา ไอ คิว นะตั้งแต่เกิดมาก็ได้ยินในเรื่อง ไอ คิว นะรวมถึงมีการบอกว่าชิมแปนซีมี ไอ คิว เท่าไหร่อนุนี่นั่นมี ไอ คิว เท่าไหร่ แล้วเราก็มีการพัฒนาว่าเราอยากจะเป็นคนฉลาดที่สุดในโลก สุดท้ายวันหนึ่งโลกก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนหน้าตาของการเป็นมนุษย์ไปโดยสิ้นเชิงนะครับเขาบอกว่า ไอ คิว ไม่ได้สำคัญอีกต่อไป เพราะว่าอะไร เพราะ ไอ คิว เนี่ยอาจจะสร้างปัญหาก็ได้นะครับ อาจจะสร้างประโยชน์ก็ได้ แต่เรื่องหนึ่งที่ไม่เคยสร้างปัญหาเลยนะครับ มันจะมีแต่ในมุมของประโยชน์อย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมคิดเอาเองนะ ผมคิดว่ามันเป็นแบบนี้เลย คือการพัฒนา อี คิว อี คิว เนี่ยก็คือการพัฒนาด้านความฉลาดทางด้านอารมณ์เนาะ E ย่อมาจาก emotional Q ย่อมาจากคำว่า quotient เพราะฉะนั้นเนี่ย emotional quotient เนี่ย emotional นี่มันแปลว่าอารมณ์ถูกป่ะ แต่ quotient จริงๆ มันแปลว่าการหาร การหารก็คือการเบรกหรือการทอนอารมณ์ลงจริงๆนะฮะ การทอนอารมณ์ลงทุกครั้งที่เราอยากจะให้อะไรมันดูเบาลงเนี่ยเราก็ต้องลบหรือหารถูกไหมลบหรือหารมันจะได้ลดลงลดลงลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าใจคำว่า อี คิว จริงๆ อันนี้ในความเข้าใจของผมนะ ผมคิดว่ามันจะต้องมันจะต้องเอาเอาไอ้ตัวของ อารมณ์เนี่ยหารหารกำลังหรืออำนาจมันลงไป นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อารมณ์น้อยที่สุดนะ อารมณ์น้อยที่สุด หรือว่าการตอบสนองทางด้านอารมณ์น้อยที่สุด คนนั้นก็จะเป็นคนที่สามารถจะเข้าถึงความสุขได้มากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครเคยไปเจอพระปฏิบัตินะฮะในป่า หรือว่าเจอที่ไหนก็ตามนะ แล้วคุณก็จะ ไปคุยกับท่าน บางทีท่านก็ยิ้มให้เฉยๆ แล้วท่านก็ไม่ได้อะไร โดยเฉพาะบางทีถ้าเกิดคุณเห็นว่าท่านประสบปัญหาอะไร กับชีวิตของท่าน หรือว่าสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันดูร้ายแรงกับท่าน ท่านก็อาจจะเป็นคนรู้สึกเฉยๆกับสิ่งนั้นเลยด้วยซ้ำ เพราะเนี่ยการตอบสนองทางด้านอารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ทีนี้เราเป็นปุถุชนนะ เป็นปุถุชน เราบอกว่าเราจะตอบสนองทางด้านอารมณ์เนี่ย เราจะมีการควบคุมมันได้ยังไงอะไรเงี้ย จริงๆมันไม่ต้องควบคุมนะฮะ แต่ทุกครั้ง ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ก็คือการบริหารด้านอารมณ์ก็คือการการบั่นทอนนะกำลังทางด้านอารมณ์ให้มันลดลงลดลงลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณมีอารมณ์เมื่อไหร่นะครับ คุณลองใส่เบรกได้ไหมเบรกอารมณ์นิดนึงนะครับ เบรกอารมณ์ไม่ให้อารมณ์มันพุ่งออกมา ถ้าเกิดเราไม่สามารถจะเบรกมันได้เนาะ มันจะเป็นยังไงรู้ไหมมันก็เป็นอย่างที่ท่านเคยเป็นนั่นแหละนะครับ มันก็เป็นแบบนั้นเลย แต่ถ้าเกิดท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงทางด้านชีวิตจริงๆนะฮะท่านต้องบริหารทางด้านอารมณ์ให้ดีๆนะครับ ทีนี้ผมก็มีการดูว่าจริงๆแล้วในพุทธศาสนาในพุทธศาสนานะ อี คิว นะและคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่มัน relate กันนะครับ จริงๆเราก็เข้าไปเจอเลยนะครับ ซึ่งเมื่อนึกถึง อี คิว ปุ๊บเนี่ยเราก็ คิดถึงในเรื่องของการฝึกสัมมาสติแล้วก็สัมมาสมาธิ สัมมาสติเนี่ยคำว่าสัมมานะ คำว่าสัมมาเนี่ยสัมมาคือดีสำหรับคนรุ่นใหม่ๆที่ไม่เคยศึกษาอะไรเลยนะสัมมานี่แปลว่าดีนะถ้าไม่ดีนะเขาแปลว่ามิจฉานะครับคนที่ บางคนใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่า เออเจออะไรหน่อยก็หงุดหงิดเจออะไรหน่อยก็ไม่ชอบเจอคนนู้นก็รู้สึกรู้สึกโดนหงุดหงิดรู้สึกกวนใจกวนอารมณ์หรืออะไรก็ตามเพราะอะไรเพราะเขามีมิจฉาสติมิจฉาสมาธิเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกสัมมาสติและสัมมาสมาธิเนี่ยก็คือการฝึกให้เราเนี่ยเข้าใจอารมณ์เรามากขึ้นนะครับโดยที่เราพัฒนาตัวรู้ไงโดยที่พอเราเจอสภาวะอารมณ์อะไรมาก็ตามเราชอบอ๋อชอบ รู้ว่าชอบนะพอรู้ว่าเจออะไรบางอย่างมากระตุ้นให้มีกิเลสแล้วก็เกิดความอยากขึ้นมาแล้วก็รู้ว่าอ๋ออยากอยู่อย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือการฝึกเข้าไปเข้าใจอารมณ์ตัวเองจริงๆนะครับแล้วเราก็จะรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยมีพื้นฐานอารมณ์แบบไหนนะฮะหรือว่ามีจริตแบบไหนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณเข้าไปเห็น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 บ่อยๆเข้า ตัวคุณนะฮะจะเป็นคนโกรธเหมือนเดิมแต่คุณจะไม่โกรธเข้าใจไหมเข้าใจคำนี้ไหมครับเมื่อคุณไปอยู่ตรงนั้นตรงจุดนั้นได้ปุ๊บเนี่ยแปลว่าคุณได้เข้าถึงการฝึกในเรื่องการพัฒนาเรื่องสัมมาสติแล้วก็สัมมาสมาธิได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการมีเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับการมีเมตตาและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนี่ยมันจะเป็นการฝึกเมตตาบารมีนะเมตตาบารมีคือถ้าเกิดมีคนคนหนึ่งมาต่อว่า หรือพูดถึงคุณไม่ดีอย่างไรก็ตามหรือว่าอาจจะพูด ใส่ร้ายคุณอย่างเงี้ยนะครับคุณอาจจะมีความเมตตาถึงระดับที่ว่าปล่อยวางปล่อยวางคือไม่เป็นไรหรอกอ่ะเขาอาจจะพูดอย่างนี้มามันก็ไม่ใช่ตัวเรานี่นะ นะครับ ผมบอกให้จริงๆถ้าเกิดเรามีความเมตตากับคนระดับนั้นเนี่ยนะมันมันมันกลายเป็นว่ามีความเมตตากับตัวเองเลย นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณไม่เอาแม้แต่เสี้ยววินาทีในชีวิตนะฮะที่จะหันไปโกรธใครสักคนหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้น พวกเนี้ยมันจะฝึกส่งเสริมการเชื่อมโยงระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับผู้อื่นนะครับ คนอื่นจะพูดถึงเรายังไงหรือว่า คิดกับเรายังไงนะฮะเรามีเมตตามี พระอยู่รูปหนึ่งนะครับท่านก็บวชของท่านอยู่ดีๆนะเป็นหลวงตาแก่ๆอยู่วัดนะอายุประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ แล้ว นะครับในอดีตนะฮะแต่ปัจจุบันน่าจะมรณภาพไปแล้วท่านก็อยู่ๆก็มีคนมาบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาท้องเนาะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาท้องในหมู่บ้านแล้วก็พ่อก็บอกว่าไปท้องกับใครมาเออก็กลัวความผิดนะฮะก็ไม่รู้จะไปโบยให้ใครก็เลยบอกว่าท้องกับหลวงหลวงตาเสร็จปุ๊บพ่อก็ไปเอาเรื่องหลวงตาเลยนะครับไปบอกหลวงตาว่าเฮ้ยเนี่ยทำลูกสาวเขาท้องเหรอนะ หลวงตาก็ไม่ได้ยอมรับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธหลวงตาก็บอกว่าเขาว่าอย่างนั้นเหรอ อืมเขาว่าอย่างนั้นเหรอนะเขาว่าอย่างนั้นเหรอก็คือว่าท่านไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะก็คือมันเป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ คิดดูสิมันยิ่งใหญ่นะแล้วหลังจากนั้นชาวบ้านก็ลุมประนาม ด่าทอท่านว่าท่านเอาของมาเฟี้ยงปาใส่ท่านว่าไปทำผู้หญิงท้องเป็นพระอะไรนี่อาบัตินะปาราชิกนะวันหนึ่งผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็คลอดลูกออกมาพอคลอดออกมาเขาก็อุ้มลูกคนนั้นมาให้หลวงตาเลี้ยงนะให้หลวงตาเลี้ยง หลวงตาก็ โอเค จะให้เลี้ยงฉันก็เลี้ยงคือฉันไม่ได้แบบรู้สึกว่าชีวิตมันต้องเป็นอะไรนะความเมตตานั้นสูงระดับนั้นก็เลี้ยงเด็กคนนั้นนะจนเติบใหญ่มาเติบโตขึ้น วันดีคืนดีเนี่ยก็ดูแลมาอย่างดีแล้ว คนเนี่ยอยู่ๆแม่เด็กเนี่ยก็มารับกลับนะเพราะเห็นว่าเด็กเนี่ยโตแล้วก็หน้าตาดีนู่นนี่นั่นด้วยแล้วก็มาบอกว่า ลูกเนี่ยไม่ใช่ลูกของหลวงตานะครับแต่จริงๆเป็นลูกของคนอื่นนะจะเอากลับนะ พอหลวงตาได้ทราบข่าวว่าอยากจะเอากลับนะหลวงตาก็พูดคำเดิมบอกว่าเขาว่าอย่างนั้นเหรออ่าเขาว่าอย่างนั้นเหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็เลยมาเอาลูกกลับไปหลวงตาก็อนุญาตให้เอาลูกกลับไปเลี้ยงได้ความเมตตาระดับนี้เราทำได้หรือเปล่า <laughs> นะครับมันมันมันแทบจะนิ่งเป็นหินเลยอะนะฮะอันนี้คือการพัฒนาด้าน อี คิว คือไม่ได้มีความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นแม้กระทั่งถูกคนแบบมากล่าวหาหรือใส่ร้ายหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะนี้ก็อยากให้เอาข้อมูลหรือว่าเอาเรื่องราวของหลวงพ่อนะฮะเอามาเป็น เรื่องที่ สะกิดเตือนใจนะครับว่าถ้าเกิดคนที่พัฒนาทางด้านอารมณ์ไปสูงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถจะก้าวผ่านอะไรต่างๆชีวิตนะฮะปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตไปได้อย่างดีแบบนี้นะครับก็อยากให้เอามาเป็นตัวอย่างเหมือนกันนะครับอีกอันหนึ่งครับในเรื่องของ อี คิว แล้วก็เป็นเรื่องของพุทธศาสนานะครับเราสามารถจะพัฒนา อี คิว ได้ด้วยการปล่อยวาง นะปล่อยวางก็คือไม่ยึดติด คำว่าไม่ยึดติดนี้ไม่ยึดติดไม่ใช่ยึดติดกับเรื่องราวนะ ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งของนะแต่ไม่ยึดติดกับอารมณ์ ไม่ยึดติดกับอารมณ์คือสมมุติเมื่อกี้เราโกรธใครอยู่ก็ตามนะเราต้องรู้จักวางอารมณ์ให้เร็วความโกรธมันเกิดขึ้นนะครับ มันตั้งอยู่ปัญหาคือมันตั้งอยู่กับเราเนี่ยนานเท่าไหร่ นะครับสมองเราเนี่ยนะครับเวลาเกิดปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งเนี้ยมันจะติดอยู่ในสมองเนี่ยคุณรู้ไหมมันใช้เวลาเท่าไหร่ในการ delete มันใช้เวลาหกชั่วโมง มันใช้เวลาหกชั่วโมงด้วยกันนะที่คุณจะปล่อยวางเรื่องเหล่านี้ได้โดยธรรมชาติด้วยตัวคุณเอง สังเกตดูสิว่าเรื่องหนึ่งเกิดกับเราปุ๊บเนี่ยมันจะอื่นๆอยู่กับเราไปอย่างเงี้ยคาใจคาใจคาใจไปหกชั่วโมงคนบางคนไม่ได้ฝึกมาดีนะครับมันจะคาใจไปเป็นวันสองวันสามวันเขาจะยึดมั่นถือมั่นกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะกับอารมณ์ของเขานะครับเขาเกลียดคือเกลียดเลยทั้งชีวิตถ้าเกิดรู้สึกว่าคนนี้ทำผิดก็จะมีตาบาปแบบนั้นเนี่ยไปทั้งชีวิตเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องอันตรายสำหรับเรานะครับอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นกับตัวเรามันไม่ได้เกิดขึ้นกับใครเลยมันเกิดกับตัวเราเพราะเนี่ยคนที่ฝึกมาดีนะฮะเขาจะไม่ให้ตัวเองอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนานเกิน สองวินาที แปลว่าถ้าเกิดคุณทำได้นะครับคุณรู้สึกโกรธคุณนับหนึ่ง สอง สามนี่คืออยู่อารมณ์ดีแล้วนี่ก็คือปล่อยวางไปเรียบร้อยปล่อยวางไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนลองฝึกดูนะครับถ้าเกิดคุณอยากพัฒนาเรื่องการเปลี่ยนอารมณ์หรือ อี คิว จริงๆนะครับเมื่อโกรธปุ๊บนับในใจหนึ่ง สองแล้วก็ยิ้มขึ้นมาเลยยิ้มขึ้นมาคือในด้าน เอ็น แอล พี เราจะใช้เขาเรียกว่า gesture นะคือการใช้หน้าตาใช้ท่าทางหรืออะไรก็ตามเป็นการ ดึงความรู้สึกเหล่านี้นะครับที่มันประทับอยู่ในร่างกายเราเนี่ยทุกครั้งที่เรายิ้มเนี่ยเราจะ เคยเห็นคนโกรธแล้วยิ้มไหม เออถ้าโกรธแล้วยิ้มเนี่ยแปลว่าไม่ได้โกรธจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดึงตัวเองเนี่ยออกมาจากอารมณ์นั้นให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็รู้สึกว่าการปล่อยวางความรู้สึกเนี่ย เป็น agenda หลักของชีวิตเลยนะครับไม่ว่าคุณจะมีอารมณ์ดีนะครับเราก็เห็นอารมณ์ดีนั้นอยู่สักพักหนึ่ง ก็โอเคถ้าอารมณ์ดีอยู่กับเรานานๆนั่นน่ะคือความสุดยอดนะครับคือการรักษาสิ่งดีๆหรืออารมณ์ดีๆกับเราไปได้นานๆแต่ถ้าเกิดเราอารมณ์เสียเมื่อไหร่สองวิก็นานเกินไปสำหรับที่เราจะปล่อยให้มันอยู่ในอารมณ์เราไปแบบนี้เพื่อทำลายตัวเองไปตลอดเวลามันคงไม่ work นะครับและอีกอันหนึ่งคือการเสริมความสงบและความเข้าใจในชีวิตทุกครั้งที่เรามีความสงบนะเราจะมีปัญญา สังเกตดูได้เวลาเราอยู่กับตัวเองนะครับมันจะมีอะไรบางอย่างที่คอยสอนเราเราอาจจะนึกถึงเรื่องราวในอดีตแล้วถ้าเกิดเรามีปัญญามากขึ้นเราจะบอกว่าเอ๊ะแล้วเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราได้บทเรียนอะไรจากสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเรามีความสงบนะเราก็จะได้ทบทวนอะไรบางอย่างหรือการตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างเราจะเข้าใจเลยว่าชีวิตที่ผ่านมาต่อให้ผิดพลาดมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรในชีวิตเราลองนำสัก สามสี่ หัวข้อเนี่ยไปใช้กับชีวิตจริงนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็จะได้พัฒนาในด้าน อี คิว ตัวเองเนี่ยไปเยอะพอสมควรนะครับมาเข้าคอร์สอย่าง Magic Moment เนี่ยเราจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันคือเราจะเน้นหนักไปเรื่องของการทำสมาธิการทำสมาธิหรือการขึ้นฌานคนทั่วไปเนี่ยทำสมาธิทำได้แค่ในระดับของความสงบนะครับแล้วเราก็ก็เลยดีไซน์คอร์สคอร์สหนึ่งขึ้นมาชื่อชื่อว่า Magic Moment คนที่มาเรียนเนี่ยนะครับก็จะได้เรียนเรื่องของการทำสมาธิเรื่องของการทำฌานสมาบัตินะครับแต่ว่าแนวทางในการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้มาถึงก็หลับตาทำสมาธิเลยนะครับเราจะมาเริ่มต้นการกำหนดโดยมีการทำแบบฝึกหัดแบบฝึกหัดก็คือการใช้ลูกประคำนะครับเราจะมีเวิร์กช็อปซึ่งเอาประคำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดเม็ดนะครับแต่ละเม็ดจะมีมนมีมีบทสะกดของแต่ละแต่ละอันแต่ละอันเมื่อคุณจะใช้ประคำของคุณเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าคุณกำลังจะสร้างประคำเส้นที่เป็น master ของคุณนะ master ก็คือคุณทำด้วยตัวเองกำหนดด้วยตัวเองแล้วก็ฝังพลังงานทุกอย่างด้วยตัวเองจริงๆมันคือฌานสมาธินะครับมันเป็นการฝึกสมาธิทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดเม็ดหลังจากการฝึกหนึ่งร้อยแปดเม็ดเสร็จปุ๊บเราจะบอกเลยว่าการฝึกในวันนี้นะครับคุณได้ประโยชน์อะไรจากการฝึกนะครับในวันนี้แล้วคุณจะเอาสิ่งเนี้ยไปต่อในการที่คุณจะเข้าฌานสมาบัติหรือการฝึก สมถะวิปัสสนาได้อย่างไร นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าหลังจากการ ทำเวิร์กช็อปประคำกันนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มลงลึกนะครับลงลึกกันไปในเรื่องของการทำสมาธิการทำสมาธิจะมีขั้นตอนนะครับทำสมาธิแบบปกติทำสมาธิแบบขึ้นฌานนะครับก็จะอธิบายโดยละเอียดเลยว่าลมนะครับมันจะเข้าทางไหนแล้วมันไปทางไหนต่อเดินไปที่กระดูกสันหลังหรือว่าไปตรงไหนแล้วมันจะส่งผลยังไงกับชีวิตรวมถึงการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะครับมันไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิเพื่อผ่อนคลายอย่างเดียวนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของบุญกุศลนะที่คุณสร้างในฌานด้วยเพราะฉะนั้นก็แนะนำจริงๆนะฮะถ้ามีเวลาเหลือนะครับเราก็จะสอนในเรื่องการเดินจงกรมแล้วก็การจัดท่าเดินจงกรมด้วยนะครับว่าเดินยังไงให้ในขณะที่คุณเดินสมมุติว่าคุณเดินจงกรมสามสิบนาทีสามสิบนาทีนี้ไม่ใช่แค่การเดินจงกรมเพื่อให้ได้บุญได้กุศลไม่ใช่ว่าแค่ได้สติอย่างเดียวแต่คุณก็ได้ออกกำลังกายด้วยแล้วรวมถึงการปรับสรีระการเดินยังไงให้คุณไม่บาดเจ็บในการเดินจงกรมในระยะยาวด้วยนะครับก็ทักมาได้ที่ Line at crispr นะครับแล้วเราก็จะมาลงลึกเรื่องสมาธิกันอย่างจริงจัง